เผยเรนเดอร์พร้อมสเปค Moto E22 ให้จอ 90Hz กล้องหลังคู่ 16 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาต่ำกว่า 5,000 บาท ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก อย่าง Moto E22 เร็วๆนี้ครับ โดย Moto E22 มีจุดเด่นที่หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G37 บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล กล้องหน้าบนหน้าจอดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำ มีทั้งหมด 3 สีคือ สีดำ สีขาว และสีฟ้า ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์คาดว่า Moto E22 จะมีราคาเปิดตัวต่ำกว่า 10,000 รูปี หรือต่ำกว่า 4,600 บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ